วันนี้นะคะทุกคนนุกจะขอเป็นสาวมินิมอล1วันค่ะ ที่พิเศษก็คือนุกจะขับมอไซค์ครั้งแรกนะคะ ไปที่คาเฟ่ค่ะ ตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากทุกคน เฮ้ยชุดสตาร์รถเป็นเด้อ เราไปถ่ายรูปกันค่ะ มุมนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคน
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกจะขอเป็นสาวมินิมอล1วันค่ะ โดยนุกนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปคาเฟ่สไตล์มินิมอลในจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่พิเศษก็คือนุกจะขับมอไซค์ครั้งแรกนะคะ ไปที่คาเฟ่ค่ะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ รอไปติดตามดูกันค่ะ
และนี่ก็คือ All New Honda Lead 125 ที่มีความเรียบหรูดูมินิมอล เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ในส่วน Honda Smart Key จะสอดแทรกความสะดวกสบายจากรีโมทอัจฉริยะ สตาร์ทรถได้เลยโดยไม่ต้องไขกุญแจ ตัวเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์ ESP Plus เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ เครื่องยนต์ 4 วาล์ว ยังมีกล่องเก็บของ U-Box 37 ลิตร สามารถพกอะไรที่ต้องการไปได้หมด ใส่ของได้จุใจเลยทีเดียว ที่สุดปังคือ ถังน้ำมันด้านหน้าตัวรถช่วยให้ไม่ต้องลุกเติม สะดวกสบายสุดๆ อัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร แถมยังมี USB ที่ช่วยชาร์จมือถือตลอดการเดินทาง ไม่ต้องกลัวแบตหมด และยังสามารถใส่ของสัมภาระต่างๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีที่เหลือพอใส่ไหม เพราะลึกถึง 12 เซนค่ะทุกคน พร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดีไซน์ทรงตัว V แสดงผลครบครันทุกฟังก์ชัน เรียกว่ามีแค่ Honda Lead ชีวิตก็สะดวกสบายไปได้ทุกที่ปลอดภัยไร้กังวลค่ะ
ทุกคนคะ โดยเรานะคะจะต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็สวมถุงมือด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่หมวกกันน็อกกันดีกว่าทุกคน นุกนี่จะเป็น biker หญิงนะคะทุกคนงานนี้ ตื่นเต้นไหมบอกเลยว่ามาก ตอนนี้คือแบบ ตื่นเต้นมากทุกคนกับการขับนะ จะรอดหรือไม่รอดต้องลุ้นนะงานเนี้ยจริงแล้วก็อยากจะไปคาเฟ่ โอเค ไป ขึ้นรถกัน ตัวนี้คือแบบ ไปง่ายขับง่าย คือคนขับเริ่มหัดขับอ่ะก็ขับได้ทุกคน มีความออโต้อ่ะ เข้าใจปะ มา บีบแกโชว์ปะ อุ้ย ว่าเอา โอเคทุกคนเรามาลองสตาร์ทเครื่องกัน สตาร์ทรถ <laughs> สตาร์ท อย่า เฮ้ยชุดสตาร์ทรถเป็นเด้อเมียเทยัง ดูเทยัง ออกตัวกันดีกว่า มารุ้นกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลย โอ้ย โอเคทุกคนเราถึงคาเฟ่แรกแล้วนะคะแต่สบายจอดรถก่อน ค่ะทุกคนนะคะมาถึงคาเฟ่แรกแล้วนะคะทุกคนเป็นคาเฟ่แนวมินิมอลนะคะ แต่ดีไซน์น่ารักเหมาะมากกับช่วงวันหยุดค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า
คาเฟ่จะเป็นแนวมินิมอลแบบน่ารักน่ารักเอาใจสาวหวานบรรยากาศด้านในคือมีความเงียบเหมาะกับการมาพักผ่อนในช่วงวันหยุด หรือจะมาเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ยังได้ เพราะที่นี่นะคะมีทั้งขนมเครื่องดื่มให้บริการด้วย เรียกว่าเป็นคาเฟ่มินิมอลที่น่ารักฟินสุดๆเลยค่ะ
ในส่วนคาเฟ่นี้นะคะ จะเป็นมุมถ่ายรูปที่ยอดฮิต เรียกว่าใครมาถึงเนี่ยต้องถ่ายมุมนี้เลยค่ะ ก็คือมุมตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ มุมนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคน
คาเฟ่นี้ด้านนอกจะตกแต่งด้วยสีโทนมินิมอล คาเฟ่จะมีความเท่ๆปนน่ารัก มุมถ่ายรูปคือสวยเพราะดีไซน์ของที่นี่นะคะ คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุม และรูปที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
และนี่ก็คือคาเฟ่สุดท้ายค่ะทุกคน บรรยากาศภายนอกคือเรียบหรูดูมินิมอลสุดๆ แต่ด้านในจะเป็นยังไงเราไปรอดูกันเลย
เป็นคาเฟ่มินิมอลที่ภายในดีไซน์สวยหรูแล้ว ก็ยังมีเมนูขนมหลากหลายให้เลือกซื้อกันด้วยนะคะ ใครที่มานอกจากจะได้รูปสไตล์มินิมอลแล้วแน่นอนค่ะ ว่าต้องมีของขนมติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอน
จะบอกว่าปัจจุบันนะคะ ความมินิมอลเนี่ยคือเป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนมากเลยค่ะ ด้วยความเรียบหรูสวย แต่ก็มีอะไรซ่อนอยู่ค่ะ ส่วนตัวนุกเนี่ยคือชอบเพราะว่ามีเสน่ห์มาก ๆ เลย โดยรวมนะคะก็คือกลายเป็นคนที่เทใจให้สายมินิมอลไปเต็ม ๆ แล้วค่ะ หลังจากที่นุกนะคะพาทุกคนนะคะไปคาเฟ่สไตล์มินิมอลในชลบุรีครบ 3 ที่แล้วนะคะทำให้รู้เลยค่ะว่าไม่ว่าจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ ก็มินิมอลได้ในแบบที่เป็นตัวคุณเองค่ะ ความมินิมอลที่ดูน้อยแต่ประโยชน์ใช้สอยกลับเยอะเหมือนเจ้า Honda Lead คันนี้นะคะทำให้ชีวิตคุณมินิมอลขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 58,500 บาทนะคะ มีทั้งหมด 3 สีก็คือสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะซื้อนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Honda Wing Center ทุกสาขาเลยค่ะ วันนี้นะคะนุกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านุกจะพาทุกคนไปที่ไหนรอติดตามเลยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย